ครับวันนี้จะทำซุปหางวัวกันนะครับ หั่นแล้ว 2 กิโลนะครับ เติมน้ำลงไปท่วมนะครับไฟกลางเพื่อดันฟองออกนะครับ ชะลอการเดือดผมก็จะเติมน้ำลงไปอีกรอบ2นะครับ เพื่อให้ฟองออกมาเยอะที่สุดนะครับ ให้ฟองมันดันออกมาเยอะที่สุดเห็นไหมครับ เยอะๆแล้วโอเคนั้นจะเติมรอบที่3นะครับ โดยใช้ไฟกลางเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ เปิดออกมาแล้วก็ช้อนฟองออกครับ ช้อนออกให้เยอะที่สุดนะครับน้ำซุปเราจะได้ใสๆนะครับในขั้นตอนนี้ต้องเอาออกให้เยอะที่สุดครับ ตักออกไป โอเค ออกเรื่อยๆนะครับ ออกเรื่อยๆ ผมก็จะมาเตรียมเครื่องตุ๋นครับ กระเทียมทุบพอบุนะครับ แล้วก็จะมีตะไคร้หั่นแว่นนะครับ หั่นลงไป ใช้ประมาณ 3-4 หัวนะครับ แล้วก็จะมีขิงครับ ซีกเดียวพอนะครับ ขิง แล้วก็หั่นแว่นเหมือนเดิมนะครับ หั่นลงไป โอเค น้ำซุปเราจะได้หอมๆนะครับ โอเค อีกนิดนึง หลังจากนั้นผมก็จะมาเตรียมหอมใหญ่นะครับ ตัดแต่งนิดหน่อยครับ ปอกเปลือกให้เรียบร้อย อันนี้ผมหั่นชิ้นใหญ่เลยนะครับ สำหรับหอมแดง เอ้ยไม่ใช่ หอมหัวใหญ่นะครับ ผมจะหั่นชิ้นใหญ่เลย รอบแรกผมจะใส่ลงไปก่อนนะครับ ให้ละลายไปกับน้ำซุปเลย จะมีข่าด้วยนะครับ หั่นแว่นเหมือนกันนะครับ อันนี้ข่าค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับ ต้องใช้แรงหน่อย โอเค หลังจากนั้นก็จะมีรากผักชีนะครับ ทุบบุบๆสักหน่อยนะครับ ลงไป มะเขือเทศครับ ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับ มะเขือเทศกับหอมใหญ่ต้องใส่พร้อมกันนะครับ ใส่รอบแรกก่อนเพื่อให้มันละลายในน้ำซุปเลยนะครับ ก็จะมีพริกไทยดำผมใช้2ห่อนะครับ หอมเจียว แล้วก็จะมีเครื่องพะโล้โอเค ผมใส่2ซองนะครับพะโล้ แล้วก็จะตามมาด้วย มันฝรั่งผมก็จะใส่รอบแรกก่อนนะครับ รอบแรกให้มัน ละลายไปกับน้ำซุป หั่นชิ้นใหญ่เลยนะครับ ผมจะหั่นชิ้นใหญ่เลยสำหรับมันฝรั่ง หั่นไปชิ้นใหญ่เลย โอเค วันว่างๆครับ หลังจากนั้นก็จะใส่รวมกันนะครับ โอเค นี่ อันนี้รอบแรกนะครับ ผมจะใส่รวมกันไปเลย หลังจากนั้นผมก็จะมาเตรียม ผักชีนะครับ เอาไว้โรยหน้านะครับ ตัดแต่งแล้วก็หั่น โอเค ผักชีเสร็จแล้วก็จะมี ต้นหอมนะครับ ต้นหอมด้วยครับ ผักชีต้นหอมเราจะโรยหน้า หลังจากทำเสร็จนะครับ แต่ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ ก็หั่นไป หั่นใส่ลาบเลยนะครับ เอาไว้โรยหน้าจะได้หอมๆครับ นี่เตรียมไว้เลย เตรียมไว้รอเลยครับ หลังจากนั้น ผมก็จะมาดูน้ำซุปเห็นไหมครับ ใสแล้วครับ เพราะว่าผมเอาออกหมดแล้วครับ ฟองช้อนออกหมดแล้วนะครับ เราจะได้ใสๆขึ้นมาครับ หลังจากนั้นที่เตรียมไว้ครับ ผมจะเอาลงไป เลยนะครับ ต้มพร้อมกันเลย โอเคลงไป ผมจะใส่รอบแรกนะครับ ใส่ลงไปก่อน ฝาทิ้งไว้นะครับ ตุ๋นไฟใช้ไฟกลางนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นก็จะมาเตรียม น้ำจิ้มนะครับไม่ใช่สิ ผมจะทำเป็นน้ำยำนะครับ เพื่อจะแยกออกจากกัน เวลาปรุง ผมจะไม่ปรุงรวมหม้อนะครับ แล้วเตรียมไว้เอามาโขลกครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะเอามาโขลกก่อน โอเค ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เสร็จแล้วก็ตักไว้รอเลย ก็จะมีพริกกับน้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ สำหรับน้ำเอาไว้ปรุงนะครับ น้ำปรุง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็จะมาดูหม้อว่ามันเรียบร้อยดีไหม มันเปื่อยหรือยัง นั้นผมก็จะเติมมันฝรั่งกับมะเขือเทศ แล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปรอบที่2ครับ แล้วก็ปิดหม้อไว้ โอเค ทิ้งไว้ เปิดขึ้นมาแล้วจะโอเค หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ หางวัวเราก็น่าจะเปื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสดูว่ามันเปื่อยหรือยัง แล้วตักขึ้นมาอีกสักชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกตักขึ้นมาดูว่ามันเปื่อยไหม ก็ผมว่าน่าจะได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมตุ๋นมาประมาณ 4 ชั่วโมงแล้ว ชิ้นนี้แล้วกันครับ หลังจากนั้นเราก็จะเทสด้วยการเอาช้อนจิ้มจิ้มดูนะครับ ว่าหางวัวเรามันเปื่อยหรือยัง ผมว่าน่าจะได้แล้วนะครับ โอเค ผมจะดูข้างในก่อนครับว่ามันได้หรือยัง เปื่อยแล้วนะครับ โอ้ สวยมากครับ เปื่อยแล้ว โอเคครับ ผมว่าได้แล้วนะครับ สวยมากครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา ตักแยกออกนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาปรุงนะครับ แยกออกมา ผมจะไม่ปรุงรวมในหม้อเลยนะครับ หม้อใหญ่ผมจะไม่ปรุง เรากินไม่หมดหรอก มันเก็บไว้ได้อีกหลายวัน ผมก็จะแยกออกมาใส่หม้อเล็ก แล้วก็ปรุงใหม่ โดยที่ จะเติมชูรสลงไป แล้วก็ น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำยำเรานะครับ ผมก็จะเอาลงไป ผมจะเอาลงไปประมาณ 2 ช้อนนะครับ หรือว่าเพิ่มอีกก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ ก็จะโรยหอมเจียวลงไปนะครับผม เพื่อความหอมนะครับ เพิ่มความหอม หน้าตาก็จะประมาณนี้ เติม หอมที่เราหั่นเลยนะครับ เพื่อแต่งหน้าให้มัน ดูสวยงามเรียบร้อยแล้วครับผม
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผม สวัสดีครับ